สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้วันที่18เดือน2 65ไล่ขิง30ครับ เขาจะตรวจผมก็จะยินดีให้ตรวจนะแต่ไม่รู้จะตรวจกระเป๋าผมทำไมก็ไม่รู้ ขอโทษนะครับ ขอทราบชื่อผู้ควบคุมด่าน ผมไม่ได้ขัดขวางนะ
ไม่
ครับผม
เราก็ความบริสุทธิ์ใจนะพี่นะ
ครับท่านอะไรฮะ
ผมร้อยเอกสมนึกจันทนาครับผมครับพี่นะอนุญาตตรวจค้นก็คือเราตรวจค้นรถทั่วๆไปที่ต้องสงสัยแล้วก็ที่เราเชื่อว่าหรืออาจจะ
สมนึกจันทาครับผม
ทำความผิดมานะครับขออนุญาตตรวจสอบคือคนบริสุทธิ์ก็บริสุทธิ์ด้วยกันก่อนที่ตรวจค้นนะฮะผมก็ให้เจ้าที่ตำรวจผมตรวจค้นนะครับก็แสดงความบริสุทธิ์ให้พี่ดูก่อนนะครับก็ขออนุญาตตรวจค้นครับพี่ถ้าพี่ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายอะไรก็เชิญพี่กลับนะจะเสียเวลานิดนึง
ครับ ครับ ได้ เดี๋ยว แต่ ผมขอสงวนสิทธิ์นะ
ฮะ ที่จะถ่ายได้ไม่เป็นไรถ่ายอะไร
พี่ต้อง บอกเหตุผลผมก่อน
ครับครับ สิ่งที่มี
ไล่ขิง 30ครับเพื่อนๆ18เดือน2 65ท่านสมนึกจันทา
ครับ ครับครับ ครับผมครับผมครับครับ
สงสัยอะไรผมนะเอาบอกก่อน
อะไรนะคือเราเนี่ยฮะเราต้องตั้งด่านเพื่อป้องกันปราบปราม
ปราบปราม
อาชญากรรมนะฮะพี่นะขออนุญาตอธิบายพี่ว่าอาชญากรรมที่
ครับ ครับ
เกิดเหตุ ในท้องที่ของเรานะครับซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าใครเป็นผู้ต้องหาหรือใครเป็นคนดีใครเป็นคนร้ายนะครับแต่เราตรวจสอบเพื่อป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดเหตุเกิดขึ้นคือลักทรัพย์รถจักรยานยนต์ก่อเหตุต่างๆที่เกิดขึ้นตามข่าวที่เคยเห็นนะฮะ
ครับ ครับ เคย
พวกผมก็ต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างนี้นะครับ
แต่หายไปนานแล้วนะแถวนี้
ครับผมครับครับผม
พี่ขออนุญาตถูกต้องนะ
ถูกต้องฮะถูกต้องถูกต้องไม่ต้องกังวลเรื่องนี้พี่พวกผมเป็นข้าราชการผมไม่เป็นเสี่ยงเรื่องพวกนี้นะครับพี่เพื่อป้องกัน
ครับ ไม่เป็นไรผมมีทีมกฎหมายเดี๋ยวทีมกฎหมายผมตรวจสอบเองไม่เป็นไรฮะ
ฮะ เพื่อป้องกันความ ก่อเหตุอาชญากรรมของคนร้ายนะครับถ้าเกิดไม่ก่อเหตุหรือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครับพี่ครับทุกอย่างก็ปกติประชาชนก็เดินใช้ชีวิตปกตินะครับพี่ครับ
พี่จะเป็นคนตรวจใช่ไหมฮะ
ครับผมครับ
ผมไม่ยินยอมนะถ้าพี่จะตรวจผมก็
ไม่เป็นไร ก็ไม่เป็นไรพี่
ให้ตรวจแต่ผมไม่ยินยอมนะเพราะ
ครับ ครับพี่
พี่ไม่มีเหตุผลไม่พอว่าพี่จะตรวจคนทั่วไปโดยที่ยังไม่ทำความผิดมันผมว่ามันไม่ได้นะ
คือพี่ฮะ คือนี้เหตุอันควรสงสัยนะครับพี่ครับตามข้อกฎหมายก็ให้ข้อกฎหมายไว้นะครับเหตุควรสงสัยซึ่งจะขออนุญาตตรวจค้นซึ่งพี่จะให้ตรวจค้นหรือไม่ก็ไม่เป็นไรสิทธิ์ของพี่นะครับพี่
ครับ ผมไม่ยินยอมนะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรพี่นะก็เราทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยพี่ดีครับพี่มีการตรวจสอบอย่างนี้ก็ดี
ผมอยู่แถวนี้พี่แต่ว่า
ครับ ก็ไม่เป็นไรก็คือพวกเรานะครับประชาชนกับตำรวจนะครับทำงานร่วมกันก็ดีครับพี่ผมยินดีด้วย
ครับ
ผมยินดีนะพี่ต้องยินดีครับผมทำงานร่วมกันนะพี่มีการตรวจสอบ
ผมมีตำรวจก็ดีใช่ไหมล่ะโจรผู้ร้ายจะได้ไม่มี
ฮะ มีการตรวจสอบร่วมกันคือพี่ก็ตรวจสอบพวกผมก็ตรวจสอบผู้ต้องสงสัยคนร้ายซึ่งถ้าเกิดเราไม่ป้องกันอย่างนี้นะพี่
แต่
อาชญากรรมมันเกิดขึ้นเยอะช่วยกันพี่ขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยเหลือตำรวจช่วยเหลือพวกเรานะครับขอให้มีภาคเอกชนอย่างเช่นพี่นะครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ
ร่วมมือกับพวกผมนะฮะ
ผมอยู่ในกลุ่มนักรบด่านเถื่อนครับครับก็เราผมช่วยเผยแพร่การทำงานของพี่นะ
เยี่ยมพี่ นะฮะ เราร่วมมือกันร่วมมือกันฮะ
ครับ
ช่วยเหลือกันพี่นะฮะ
ครับผมช่วยเหลือ
เราจะได้ประเทศเราจะได้พัฒนา
เผยแพร่
นะ
ครับ
ผมขอบคุณพี่มากเลยนะจากใจนะจากใจนะ จากใจจริงเพราะว่าที่ร่วมมือกับตำรวจเนี่ยช่วยกันทำมาหากินคือช่วยกันป้องกันพี่น้องประชาชนที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ขอบคุณครับ ดีแล้วครับดีแล้วครับเพราะว่าตรงนี้หายไปนานมากเลยเป็นปี2
ขอบคุณพี่มากเลย
ปีแล้วผมบางทีก็หัวโค้งบ้างอะไรบ้าง
เจอกันทักทายกันนะฮะ
ได้ครับ
มีอะไรช่วยเหลือกัน
พี่สมนึกจันทานะครับได้ได้ได้
ครับผมฮะยินดี พี่
ครับ
มีอะไรมาเนี่ยเกื้อกูลกันประชาชนพวกเราเนี่ยฮะ คนในหมู่ชุมชนเรานี่แหละครับจะได้รับความปลอดภัย
ได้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 ครับได้ครับ
ถูกไหมพี่ พวกผมทำได้ถูกไหม
ครับ
นะเพราะว่าเราช่วยเหลือกันสังคมเราจะได้อยู่ได้
ครับ
นะครับขอบคุณพี่มากนะที่ช่วยผม
ครับตกลงไม่ตรวจนะ
ครับพี่เอาตามนี้ก็เอาตามนี้นะฮะ
ครับ
ให้พี่ได้สบายใจผมได้สบายใจ
ไม่ถ้าพี่ไม่เรียกผมก็ไม่นั่นแต่พี่เรียกผมก็ต้อง
ทำงานร่วมกัน คือเรียกนะพี่
แสวงหลักหาหลักฐานไว้หน่อยนึง
เข้ามาพบกันเข้ามาคุยกันเราไม่ทะเลาะกัน
ครับ ได้ครับ ครับ
นะฮะเราไม่มีเหตุผลที่จะไปทะเลาะกันเราไม่มีเรื่องที่ต้องไปกลั่นแกล้งกัน
ครับ ครับ
ต่างคนต่างทำตามหน้าที่นะฮะพี่
ครับ
เข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจครับแต่
ขออนุญาตถาม
ข
พี่เชิญพี่
อนิดนึงนะ
เชิญ
อย่างนี้ยังพอได้บางทีมาปุ๊บหัวโค้งเจอเลยนะบางทีนะแต่ช่วงนี้หายไปนานเนี่ยเพิ่งมาเจอวันเนี้ยพี่ผมก็ดีใจที่ได้เจอพี่
คือ สิ่งที่พวกถามทำเนี่ยฮะก็คือเราอยากป้องกันนะครับพี่เราไม่ใช่โจรเราอยากป้องกันโจร
เข้าใจครับ
นะครับเราอยากป้องกันโจรไม่ให้โจรมาทำร้ายประชาชน
ผมยินดีสนับสนุนพี่
ยิ่งพี่อยู่ในพื้นที่ผมเนี่ยช่วยกันยิ่งอย่างนี้ดีผมชอบนะพี่นะ
ครับ ครับผมอยู่แถวนี้ครับ
เราช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่าง
เพราะว่าผมผ่านทางนี้ทุกวันเพิ่งมาเจอพี่เนี่ยผมดีใจนะเพิ่งจะเจอเนี่ย
ภาคประชาชน
ครับ
นะครับภาคตำรวจเราไปเป็นพวกกันร่วมมือกันทำงาน
ได้ได้ได้
นะครับพี่เพื่อให้ชุมชนเราเข้มแข็ง
ครับ
ถูกไหมพี่
ครับ
ถ้าไม่มีคนอย่างพี่ไม่มีอย่างพวกผม
ครับ
ประชาชนอยู่ยังไง ที่ผ่านมาพี่เห็นไหมฮะมีข่าวลักรถหาย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่งเราก็ตรวจสอบไม่ได้ว่าเฮ้ยรถคันไหนหายรถคันไหนถูกต้อง
ครับ
เหตุผลที่ต้องเรียกพี่ก็คืออ้าวก็ตรวจสอบกันพี่ครบทุกอย่างเรียบร้อย
ครับ
พี่กลับบ้านไปเป็นประชาชนที่สุจริตชน
ครับ
ถูกไหมครับพี่แต่ถ้าพี่เป็นอาชญากรรม
โอ้ผมก็หนีแล้วเพราะเมื่อกี้มาผมก็ถอยแล้วเห็นตำรวจผมก็แต่ว่าผมไม่มีอะไรไง
ก็ นั่นแหละพี่เราก็มาคุยกัน ผมไม่หวั่นเกรงที่ว่าที่จะไล่หรืออะไรแต่ว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยทำถูกต้องพี่ทำถูกต้องนะครับพี่
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเพราะว่า
เราไม่กลั่นแกล้งกัน
ผมเผยแพร่การทำงานของพี่ถ้าพี่ทำดีนะพวกผมสนับสนุนครับ
ฮะ ช่วยกัน พี่
พวกกลุ่มผมสนับสนุนครับ
นะ พวกผมเนี่ยพร้อมที่จะทำงาน
ครับ
นะครับ พร้อมที่จะร่วมมือพวกพี่
ได้ครับ
ประชาชนทุกคนที่เป็นสุจริตชนนะพี่นะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นโจร เป็นผู้ก่ออาชญากรรม
เป็นโจรผมก็หนีแล้ว
เป็นผู้ก่ออาชญากรรมนะพี่นะในพื้นที่ผมก็ไม่ยอม
ครับผม ครับ
นะ ถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยดีพี่
ขอบพระคุณอย่างสูง
ผมก็ขอบคุณพี่
มีอะไรจะถามผมอีกไหมครับ
ผมก็ขอบคุณพี่ที่ให้ความร่วมมือ
ครับ ครับ
นะครับช่วยเหลือสังคม
ได้ครับ
นะครับขออนุญาตขอบคุณกลุ่มพี่ด้วย
ครับ
ที่ให้ความร่วมมือช่วยเหลือสังคมเพื่อพยุ
ครับเกรียงไกรไทยอ่อนครับพี่ ครับ
ง
เพราะว่าพวกเราสนับสนุนคนที่ทำดี
ฮะ ครับ
ถ้าทำไม่ถูกต้องพวก
เพื่อพยุง
เราไม่สนับสนุนครับ
นะฮะเพื่อพยุ
ครับ
งอะไรประชาชนในหมู่บ้านเราในชุมชนของเรา
ดีฮะดีเพราะประชาชนจะได้อยู่มีความสงบสุขครับ
นะฮะ ครับ ครับ นะ
ครับ
เข้าใจตรงกันนะพี่นะ
ครับ
เราไม่กลั่นแกล้งเราไม่นั่นนะโดยนิสัยแล้วไม่ใช่อย่างนั้นผมยึดหลักพวกนี้พี่
ครับ ครับ ได้ครับ
มีผ่านไปผ่านมาเจอทักทาย
อะไรผมเห็นพี่ผมจะทักนะพี่สมนึกจันทรา
เรา ไม่ต้องเป็นคู่กรณีกัน
ครับ
เรามาช่วยเหลือสังคมด้วยกันพี่
เพราะว่าถ้าชาวบ้านไม่มีตำรวจชาวบ้านก็แย่นะ
ช่วยเหลือสังคมในภาคประชาชนผมในภาครัฐ
ครับ โอ้ได้
ร่วมมือกันแล้วเส้นทางมันจะเดินทางกันไปได้ด้วยดี
ได้ครับ ครับผม
นะฮะวันหน้าวันหลัง
<laughs>
ผ่านไปผ่านมาเจอกันทักทาย
ได้
เราไม่ใช่ศัตรูแต่ถ้าเป็นศัตรูผมคือโจร
ใช่ครับ
ศัตรูผมแน่นอน
ครับผม
ผมดำเนินการเด็ดขาด
ครับ
นะพี่ตามกฎหมายแน่นอน
ครับ
เราไม่ต้องมาตั้งหลักที่จะมาลบกัน เพราะเราคือ คนช่วยเหลือสังคมด้วยกัน
หายากสิบางทีเจอปุ๊บโอ้โหอารมณ์ขึ้นเลยผมก็ไม่ทันทำอะไรเลย
นะ ไม่พี่ คนเราไม่ต้องมีเหตุผล
อย่างพี่หายาก
มันต้องมีเหตุผลต้องคุยกันนะ
ไม่ค่อยเจอไม่เจอนานแล้วด้วยไม่เจอนานแล้ว
ต้องคุยกันด้วยเหตุผล
ครับ
พี่เหตุผลที่ดีกว่าผมก็ยอมรับพี่แล้วพี่ถูกต้องตามกฎหมายผมก็ยอมรับพี่
ครับ ครับ
แต่ถ้าผมทำถูกต้องตามกฎหมายพี่ต้องยอมรับผม
สนับสนุนฮะทางเราสนับสนุนเลย
นะฮะ นะต้องช่วยเหลือพวกผมในการที่จะ
เพราะว่าทางทีมงานเรามีทีมทนายอะไรดูอยู่ฮะ
ต้องช่วย เหลือสังคมจุดประสงค์ของพวกผมอย่างนั้นผมก็ไม่อยากมายืนเหนื่อย
ได้ เข้าใจฮะ
ถูกไหมพี่
เจ้านายสั่งเข้าใจ
ผมก็ต้องทำงานตามระบบตามสภาพ
ครับผม
นะฮะพี่ก็เนี่ยด้วยอาชญากรรมที่มันก่อเกิด
<laughs> ครับ
นะ ถึงเรื่องเป็นอย่างนี้ถึงต้องช่วยกันอย่างนี้
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณพี่จริงๆเลยจากใจนะจากใจนะ
ขอบคุณครับแต่พี่ทางตรงงี้ผมโอเคนะแต่บางทีหัวโค้งอ่ะปุ๊บมาเจอบางทีไม่ทันนะพี่
ครับ
รถใหญ่มันจะนั่นเอา
ก็พยายามที่จะเราจะเลี่ยงในที่มันจะก่อเหตุหรือจะมีเหตุนะพี่แต่ว่าเราต้องอยู่ในจุดสถานที่เราตั้งจุดนะฮะ
ครับ
เพื่อป้องกันนะครับพี่เส้นทางที่หลบหนีเราพิจารณาแล้วว่าเส้นทางไหนคนร้ายอาจจะหลบหนีซึ่งเรา
และการตั้งนี้ไม่มีเวลาด้วยนะ
เวลาไม่แน่นอนแล้วครับพี่ครับ
สุ่ม เอา เข้าใจครับ
พี่เข้าใจนะ
เข้าใจฮะ
การทำงานเป็นอย่างนี้ถ้าเราไปบอกเวลาว่าเฮ้ยจะตั้งเวลานี้มันรู้มันก็ไปแล้วพี่นะ
ครับ เขารู้เขาไม่มาเขาไม่มาใช่ฮะ ครับ
เข้าใจตรงกันนะพี่นะยินดีนะที่รู้จักพี่นะ
<laughs> เข้าใจครับ ยินดีครับ
ที่รู้จักยินดีผมนะที่รู้จักผมนะ
ครับครับ
ผมทำถูกต้องนะพี่นะ
ครับ
ยืนยันนะ
ผมการุณครับ
ฮะ
ครับ
นะมีอะไร เข้ามาหากัน
ได้ครับ
เราเป็นพี่น้องประชาชน
มันต้องเจอกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าผมอยู่แถวนี้อยู่แล้วผมผ่านแถวนี้อยู่เรื่อยๆช่วยกันดูแล
เราต้อง นะ เราอยู่ตรงนี้นะครับพี่ ฮะช่วยกันดูแล
ครับ
คนที่ได้ประโยชน์คือใครพี่
ประชาชนครับ
ไม่ใช่ผม
ครับ
ประชาชนในท้องถิ่นเราเนี่ยแหละพี่
ครับ
ที่จะได้ประโยชน์
<coughs>
ถูกไหมพี่
ใช่ครับ
มันจะได้ประโยชน์มากๆเลยถ้าเกิดเนี้ย รถหายจะน้อยลงป้องปราม
เป็นการป้องปรามเป็นการป้องปรามฮะ
ยาเสพติดก็จะน้อยลง
ครับ
ลูกหลานเรานั้นนะพี่ที่จะได้ประโยชน์ไม่ใช่ผม
ใช่ฮะ ครับ
พวกผมมาทำงานก็ด้วยหน้าที่
ครับ
เราจะไม่กลั่นแกล้งกันเราว่าหน้าที่เราว่าตามเหตุผลเราว่าตามกฎหมาย นะพี่นะ
ครับขอบคุณนะครับ
ฮะยินดีพี่ มีโอกาสยินดีพี่ยินดีรู้จักพี่
ครับ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ เรามาช่วยกันเผยแพร่การทำงานของตำรวจ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ดีใจครับดีใจที่เจอพี่
กดไลค์ให้ด้วยนะพี่นะนอกนี่เขาเรียกอะไรนอก